สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 7 เมษายน กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด 5 EP 5 ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 2 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 2 ฮอฟเฟนไฮกับเอาหมวก ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคป ฮอฟเฟนไฮม์กับเอาหมวก ศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน แข่งขันกันตอน สองทุ่มครึ่ง เจ้าบ้านฮอฟเฟนไฮม์ต่อปอปา-10 ฮอฟเฟนไฮม์กับเอาหมวกจะว่าไปแล้วชื่อชั้นทีมก็มีความใกล้เคียงกัน เพียงแต่ค่ำคืนวันนี้ อาจจะมีข้อมูลหลายสิ่งหลายอย่าง ที่ทำให้มีการ น่าเลือกข้างฝั่งตามเชียร์ นะจะออกทางไหนเท่านั้นแหละ ซึ่งเดี๋ยวเราไปเช็ค ตารางลีก เราไปเช็คผลงาน 5 เกมหลังสุด การลงทุนการทำกำไร การเจอกัน ไปดูตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง 5 ราย เลือกอยู่ทางไหนฝั่งไหน นะและบอลโอเคจะหยิบจับตัวใดไปลงทุนบอลต่อหรือบอลรอง เจ้าบ้านหรือทีมเยือน เราไปพร้อมๆกันครับ เริ่มต้นกันที่ตารางลีกก่อนเลย ตารางลีก 2 ทีมนี้อยู่กลางตาราง ฮอฟเฟนไฮม์อยู่อันดับที่ 9 มีอยู่ 33 คะแนน เอาหมวกอยู่อันดับที่ 7 มีอยู่ 36 คะแนน ก็เรียกว่าคะแนนเนี่ยตัดแต้มกันเองโดยตรงได้เลย ทีมหนึ่งก็ เน้นรักษาอันดับที่ 6 เอาไว้ อันดับที่ 7 เอาไว้ เพราะว่าเป็นอันดับที่สูงที่สุดในกลุ่มนี้แหละ เพราะว่าที่ไปไกลกว่านั้นนี่คือ 42 แฟรงก์เฟิร์ต นะครับ ซึ่งเอาหมวกยังมีระยะห่างของคะแนนที่ไกล เกินกว่าที่จะมองถึงตรงนั้น แต่สิ่งที่ ต้องทำตอนนี้คือรักษา อันดับที่ 7 เอาไว้ให้ได้ แล้วที่เหลือค่อยว่ากัน ขยับผลงานให้ดีขึ้นแล้วค่อยว่ากัน ส่วนฮอฟเฟนไฮม์อยู่อันดับที่ 9 33 ก็หวังจะมีคะแนน 36 เช่นเดียวกัน นะ แล้วก็ ถ้าขยับเพิ่มได้ก็ขยับ ขยับไม่ได้ก็กรอบกลุ่มอยู่แถวๆนี้แหละ ก็ถือว่าเป็นการเจอกันของ2ทีมลอยตัวกลางตารางนั่นแหละ ฮอฟเฟนไฮม์กับเอาหมวก ชื่อชั้นเหลื่อมล้ำกว่ากันนิดหน่อย อันดับ 9 กับอันดับ 7 33 กับ 36 เจอกันอะ ผลงาน 5 เกมหลังสุดของฮอฟเฟนไฮม์ พวกเขา ชนะ 2 แพ้ 3 ก่อนที่จะมาแพ้ 3 เกมติดพวกเขาชนะดอร์ทมุนด์ในเกมเยือน พวกเขาชนะเบเมนในบ้าน และสุดท้ายก็มาเริ่มต้นแพ้กับแฟรงก์เฟิร์ต ไปแพ้สตุตการ์ดแล้วก็ไปแพ้เลเวอร์คูเซ่น แต่ถึงอย่างไรก็ตามแม้ผลงานโดยรวมจะชนะ 2 แพ้ 3 แต่ในแง่การทำกำไร ถือว่าโอเคอยู่ เพราะกำไร 3 เกม ขาดทุน 2 เกม หากล้มกลมหนี้แล้วยังยืนแดนบวก ยังมีตังค์ซื้อกับข้าวกลับบ้านได้ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคอยู่นะ สำหรับท่านใดที่ตามฮอฟเฟนไฮม์มา 5 เกมติด ในกลุ่มช่วงเวลานี้ ถือว่ายังรับได้ นะผลงานกลางๆแต่การลงทุนมีกำไร ในขณะที่เอาหมวก ผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะ 4 เสมอ 1 แต่คงต้องยอมรับว่าคู่แข่งที่เอาหมวกเจอมาในช่วง 5 เกมหลังสุด งานเบากว่าทางฮอฟเฟนไฮม์เยอะ เพราะพวกเขาเจอทีมประเภทโคโลน โมบวกไฮเทลดามตัดฝ่ายบวก ซึ่งเบากว่าถ้าเทียบกับฮอฟเฟนไฮม์ที่เจอทั้งสตุตการ์ดเลเวอร์ดอร์ทมุนด์ นะถือว่าเบากว่า แต่ผลงานของเอาหมวกในความเบากว่าก็ทำได้ดีซะด้วยสิ ชนะ 4 เสมอ 1 และชนะ 4 เสมอ 1 การลงทุนมันมีกำไรเห็น กำไรไป 3 เกมครึ่ง ขาดทุนเกมเดียวทางล้มกบนี่แล้วยืนแดนบวก ส่วนการเจอกันของทั้ง2ทีม 5 เกมหลังสุดฮอฟเฟนไฮม์ชนะ 2 ครั้งเอาหมวกชนะ 2 ครั้ง เสมอกันไป 1 ครั้ง นี่คือข้อมูลพื้นฐานของฮอฟเฟนไฮม์กับเอาหมวก ซึ่งดูๆไปแล้ว ก็เอาหมวกดูสู้ได้นะ ไม่ได้เป็นรองในภาพรวมไม่ว่าจะเป็นผลงานการลงทุน แม้อย่างที่บอกว่าพอมองไปในรายละเอียดแล้วฮอฟเฟนไฮม์เจองานหนักกว่าก็ตาม ส่วนการเจอกันก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะ แต่มันก็อาจจะมีทริคนิดนึงตรงที่ฮอฟเฟนไฮม์ชนะ 2 ครั้งก็เกมในบ้านเอาหมวกชนะ 2 ครั้งก็เกมในบ้าน ไม่รู้ว่าวันนี้เอาหมวกออกมานอกบ้านจะไหวไหมจะต้านฮอฟเฟนไฮม์ไหวไหม และนี่คือข้อมูลพื้นฐาน เราไปตามดูเพิ่มเติมกับพูกับแฮนดิแคป พูกับแฮนดิแคปเจ้าทั้ง5รายวันนี้ฮอฟเฟนไฮม์กับเอาหมวก ปรากฏว่าผ่านราคาพูวันนี้เจ้าไม่เชื่อใจฮอฟเฟนไฮม์ ไม่คิดว่าฮอฟเฟนไฮม์จะชนะได้ในเกมนี้ เจ้าทั้ง5รายปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลย5รายครบถ้วน ช่องเสมอลดลง4เพิ่มขึ้น1ช่องเอาหมวกลดลงทั้งหมด5ราย พูเชื่อในโอกาสของทีมเยือนเชื่อในโอกาสเสมอ ตัวแฮนดิแคปเป็นปอปาที่ฮอฟเฟนไฮม์ต่อ ใน rate นี้ปอปา เจ้าทั้ง5รายไม่เชื่อใจบอลต่อ ไม่คิดว่าฮอฟเฟนไฮม์จะชนะได้ปรับราคาเพิ่มขึ้นให้กำไรเพิ่มขึ้น5รายครบถ้วน ในขณะที่บอลรองเอาบวก5รายครบถ้วน ปรับราคาพวกเขาลง มั่นใจบอลรองมั่นใจว่าเอาบวกจะไม่แพ้ในเกมนี้ วันนี้ ดูไปแล้ว <coughs> 2ทีมกลางตารางมาเจอกันก็จริง แต่ตัวพูตัวแฮนดิแคปค่อนข้างมีความมั่นใจนะ ในการปรับราคามันเนี่ย ทั้งพูก็เลือกเอาหมวก ทั้งแฮนดิแคปก็ถือหางเอาหมวก และดูเหมือนว่าจะไม่ได้ถือแค่มองว่าเอาหมวกจะเสมอไม่แพ้ แต่มันมองว่าเอาหมวกมีโอกาสบุกเอาชนะฮอฟเฟนไฮม์ได้ด้วยซ้ำไป เมื่อเอาข้อมูลตรงนี้ ไปบวกรวมกับข้อมูลพื้นฐานเมื่อสักครู่ ที่ เอาหมวกก็ดูดีกว่าในแง่ของผลงานและการลงทุน แม้อย่างที่บอกแหละครับว่าอาจจะไม่เจองานหนักของฮอฟเฟนไฮม์แต่ความมั่นใจมันได้ นะความมั่นใจมันได้ครับไม่แพ้มา5เกมติดอ่ะและชนะเยอะด้วย เพราะนั้นในข้อมูลทั้งหมดที่เรามีอยู่บอลโอเค นะจึงตัดสินใจ สวนรองเอาหมวก นะสวนรองเอาหมวกครับโดยเชื่อว่าพวกเขาดีพอที่จะไม่แพ้กลับออกมาในเกมนี้ เสมอก็กินครึ่งถ้าบุกเอาชนะได้เลยอย่างที่ พูมันเลือกแฮนดิแคปมันเลือก ก็กินเต็ม อยู่เอาหมวกเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่2ใน EP 2 ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ครับอยู่รองเอาหมวกส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง EP 1 EP 3 EP 4 EP 5 รบกวนติดตามด้วยขอบคุณมากๆครับ